สวัสดีครับผมเอก ช่างภาพเอกนะครับตอนนี้คุณกำลังดูอยู่ช่อง YouTube ช่างภาพเอกนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูแหล่งโกดังเก็บรถไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับอยู่ที่อยุธยาอำเภอบางปะหันนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับรถไฟฟ้าเยอะมากเลยนะครับที่เราเห็นอยู่เนี่ยครับซ้ายขวาเนี่ยครับ อันนี้เป็นแบบสองล้อนะครับ เอ้ยสามล้อ สองที่นั่งสามที่นั่งแล้วฝั่งนี้ก็เป็น แบบหัวตุ๊กนะครับมีทั้งเครื่องก็มีนะครับ เครื่องก็มีนะครับแล้วก็ เป็นแบบสามล้อเครื่องสามล้อไฟฟ้ามีนะครับ เป็นแบบนี้ก็มีนะครับ ที่เห็นอยู่นี่คือรถ ตามสภาพนะครับ ตามสภาพหมายความว่าเป็นรถเทสไดหรือรถโชว์นะครับที่ยังไม่ได้วิ่งออกถนนใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับ พอดีผมมาเจอนี่ครับ รถสามล้อไฟฟ้าหกร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ ยี่ห้อ เอส อี วี นะครับของ เอช เอ็ม Motor นะครับ คันสีเขียวนี่นะครับ เป็นรถตามสภาพนะครับ รถที่ยังไม่ได้วิ่งออกถนนใหญ่คือรถโชว์ จอดเก็บนานนะครับในโกดังเนี่ยครับ ก็จะมีถลอกบ้างนะครับ ตามสภาพมีขี้นกขี้นะครับสีสันสวยงามนะครับสียัง สวยเลยดีกว่าครับพูดง่ายๆเราดูล้อแม็กนะครับ ยางนี้ยังไม่สึกเลยนะพี่นะ นี่กระบะของเขา นี่กล่องแบต นี่ครับกล่องแบต นี่ช่วงท้ายนะครับ คันนี้เป็นรถตามสภาพ จอดโชว์นะครับยังไม่ได้ขี่นะครับ มีทั้งหมดสามคันนะครับเขียวเหลือง และก็แดงนะครับ ขับได้นะครับคันนี้ ขับได้ ราคาขอบอกถูกมากครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทขายตามสภาพ สินค้าจะไม่มีรับประกันนะครับขายตามสภาพ ขับได้ครับคันนี้ เดี๋ยวผมจะขับให้ดูนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ เดี๋ยวปิดกระบะก่อน อันนี้เหมาะสำหรับไปไร่ไปนาไปทุ่งไปตลาดไปขนของใน จากบ้านไปตลาดได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งรถคันนี้นะครับเป็นรถไฟฟ้าครับไม่ต้องจดทะเบียนนะครับขับได้นะครับนี่ครับปุ่มกด ถอยหลังเดินหน้า ตอนนี้นะครับแบตมีอยู่ประมาณครึ่งหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวผมจะขับให้ดูนะครับ นี่ครับ อัตราความเร็วอยู่ที่ประมาณสามสิบกิโลเมตรนะครับ ก็เหมาะสำหรับคน ที่ไม่ได้ใช้ความเร็วมากนะครับ บรรทุกได้ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อยกิโลนะครับ ระบบขับเคลื่อนนะครับเป็นเป็นเพลามอเตอร์นะครับ นี่ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ลาน นี่ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนู้นนะครับ มันจะเป็นสนาม test นะครับคือข้างบนจะเป็นจำลองเป็นสะพาน เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูว่ามันขึ้นไหวหรือเปล่าไปเดี๋ยวผมจะพาไปครับ กำลังดีนะครับอัตราเร่งดีนะครับเพราะว่า ผมเป็นช่างภาพที่นี่ผมจะลองรถทุกคันนะครับผมจะรู้ว่าประสิทธิภาพมันดีแค่ไหนนะครับ ดูนะครับ ไม่ได้อวยนะครับแต่รถมันมันดีจริงนะครับพวกนี้ กำลังมอเตอร์มันดีครับเนี่ยครับนิ่มๆเลยครับ ไปสิครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอตั้งหลักหน่อย หนึ่งสองสาม เบรกมันมี low high ด้วย ผมลืมใส่เกียร์ high ครับ เพราะรุ่นนี้จะมีเกียร์ low เกียร์ high ด้วยนะครับ คือถ้าเราจะขึ้นทางเนิน ต้องปรับมาเป็น เกียร์ low เนี่ยครับ คันเกียร์ low high เนี่ยครับเป็นสองสองเกียร์นะครับเมื่อกี้ผมดันขึ้นเกียร์ high มันเลยขึ้นไม่ไหว เกียร์ high เนี่ยเหมาะสำหรับคือวิ่งทางไกลทางเรียบนะครับ ส่วนเกียร์ low ก็สำหรับบรรทุกของหนักขึ้นทางชันแบบนี้นะครับ แล้วเปลี่ยนโดยไม่ต้องจอดรถนะครับสับแล้วก็ไปได้เลยตอนนี้ผมสับเป็นเกียร์ high แล้วครับ อันนี้เป็นสนาม test ของเราเองนะครับของบริษัท เอช เอ็ม Motor นะครับ ที่ บริษัทเรานี่มี นิตยสารชั้นนำนะครับพวกนักเลงรถกระบะพวกนิตยสารมอเตอร์คอร์สอะไรก็มา test กันที่สนามนี้นะครับเป็นสนามมาตรฐานนะครับ ย้ำเลยนะครับราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทขายตามสภาพนะครับไม่ได้รับประกันสินค้าหลังการขายนะครับ มีบริการส่งแต่เสียเงินนะครับถ้าลูกค้าไม่อยากเสียเงินเพิ่มขับรถปิกอัพตอนเดียว มาขนได้เลยครับ เรามีพนักงานช่วยยกขึ้นนะครับยกลงแล้วก็ ถอยหลังไปที่เนินนะครับแล้วก็เปิดกระบะถอยหลังออกได้เลย นะครับผม ผมว่ารถคันนี้ใช้ได้เลยครับ ไปไม่ต้องทำอะไรเลยครับ อาจจะมีเรื่องของแบต เพราะว่ามันจอดไว้ค่อนข้างจะนานนะครับ ถ้าให้ดีก็ใช้ไปก่อน ถ้าแบตมันเสื่อมก็เราก็ค่อยซื้อนะครับ ลูกละประมาณพันสองนะครับ มันใช้อยู่ประมาณสี่ลูกนะครับ ประมาณนะ ผมจำไม่ได้นะ เพราะผมก็ไม่ใช่ช่างนะครับ บอกเลย หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทไม่แพงนะครับ คันนี้ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท สินค้าตามสภาพแต่เป็นรถจอดสภาพมือหนึ่งนะครับ ยังไม่ได้วิ่งออกถนนใหญ่นะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจโทรมาหาผมได้นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า สอง ห้า ศูนย์ ช่างภาพเอกครับผม แต่ถ้าลูกค้าสนใจคันไหนเพิ่มเติมนะครับ นอกจากพวกนี้นะครับ โทรมาสอบถามได้นะครับ เรายังมีอีกเยอะนะครับ อันนี้ขวามือเป็นสามล้อเครื่องนะครับ รุ่น หนึ่งร้อยสิบ ซีซี นะครับ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เรามีหมดนะครับ ก็มีสามล้อไฟฟ้า นั่งแบบธรรมดานะครับ ไม่ได้บรรทุกอะไร นอกจากบรรทุกคนนะครับ มีหนึ่งที่นั่งสองที่นั่งมีนะครับ อันนี้ก็มีครับ รถเหมือนแฟนตาซีเป็นสามล้อตุ๊กเราก็มีนะครับ เรามีเยอะนะครับ สินค้าส่วนมากจอดโชว์นะครับ ไม่ได้จอดพังนะครับ จอดโชว์ โอเคครับ สนใจคันไหนนะครับ โทรสอบถามได้ครับ รถกอล์ฟมีครับ ขอบคุณครับ